วันนี้มีคนสั่งกับข้าวนะคะ เราก็จะมาทำข้าวเหนียวมะม่วงให้เขาด้วยนะ แบบเขาบอกขอข้าวเหนียวเยอะๆด้วยก็เลย ทำให้ลูซี่ด้วย สี่แก้วแบบเน้นๆเลยนะคะ เผื่อพ่อแม่สามีด้วยนะ แล้วก็นี่มะม่วง ที่รถไปหาซื้อมานะ แต่ไม่รู้ว่าข้างในมันจะโอเคไหม เขาสั่งเป็นไก่ผัดตะไคร้แล้วก็แกงเขียวหวานไก่ ดูเขาทำความสะอาดไก่สิคะแบบขนยังเพียบอยู่เลยนะหืมน่าเกลียดมากๆเลยต้องมาทำความสะอาดเองนะเนี่ย ไก่เนี่ยก็จ้องหั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆด้วยนะคะ คนสเปนเขาจะได้ดูแบบมันน่ากินนะเนาะใส่น้ำมันหอยนิดนึงเดี๋ยวหมักไก่ไว้ก่อนแล้วกันนะ นี่ด้วยผงปรุงรส ผักทั้งหมดเลยนะเนี่ยไว้ทำกับข้าวสดๆทั้งนั้นเลยค่ะ เอาบวบซุกินีไปสักสองลูกนะคะ ใส่ใบมะกรูดลงไปอย่างหอมเลยค่ะ แล้วค่ะสองเมนูนะ เดี๋ยวเราไปทำผัดไทยกัน อาหารไทยเสร็จหมดแล้วนะสี่เมนู ผัดเต้าหู้มะม่วงหิมพานต์ไก่ผัดตะไคร้แกงเขียวหวานไก่ผัดไทยกุ้งสด และข้าวเหนียวมะม่วงดีนะคะ เดี๋ยวแม่จะหวีผมให้นะ
ไม่มีผม
ทำไมล่ะคะ
ก็ไม่มีผม
ไม่หวีผมก็ไม่สวยสิ จะสวยเปล่า
สวย
อืม จะสวยก็ต้องหวีผม อุ้ย ตัวอะไรเนี่ย ฮะ ตัวอะไรคะ เสร็จแล้วนะกับข้าวค่ะ เดี๋ยวก็จะเตรียมขึ้นรถนะ แล้วคุณสามีเขาก็ขายมันฝรั่งได้อีกแล้วนะคะ นี่ก็สั่งแต่สีชมพูไปนะ หัวสวยๆทั้งนั้นเลยทุกคน อืม หลายกิโลเลยนะคะ อันนู้นสีอะไรนู่นน่ะอันนู้นสีอะไรเต็มเลยเนี่ย สีอะไร
สีดำ
สีดำไป
หนึ่ง สองสาม สี่ห้า
มีกี่ลูกคะ
ห้า
อืม ตรงนี้มันก็ใหญ่อีกแล้วนะทุกคน เห็นไหมดูสิแป๊บเดียวเองอะอ่ะดูสิใส่ตะกร้าให้หน่อยค่ะ
โอเค
ใส่ไหวไหม
ใส่ได้
ใส่ได้ โอเค นี่ด้วย อืมโอ้ยลูกนี้แบบ สดมากเลย ตีมันดิ ตี หนักเนาะ นี่ด้วย
อันนี้ตัวเล็ก
อืม อันนี้เล็ก
ดูสิจะเอา
นี่ อันนี้ถือได้อยู่นะ
เจ้าตัวเล็ก ตัวเล็ก
นี่ด้วย
นี่ด้วย
นี่ อ่า ใส่ให้หน่อยค่ะ นี่ด้วย อุ้ยโอ้เน่าเน่าไปสองลูก สามลูกด้วยซ้ำ ไม่งั้นก็จะได้อีก เด็ดยาก บิดเลยลูกบิดเลยบิด บิดอ่านั่นแหละบิดบิดอ่า ง่ายเนาะ อ่าใส่ตะกร้าค่ะ ได้ไหมอีกลูกนึงค่ะลูกเล็กเอาไปด้วยเลย บิดลูกบิดบิดเลยบิดบิดอ่าเก่งมากค่ะ
อ่าตัวเล็ก
ตัวเล็กให้ใครกินคะ
ให้ไหมโรส
ให้ไม่รัดหมดเลย
อืมก็มีแรง
จ้า นี่นะบวบสุกินีที่ได้ในวันนี้นะคะลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ก็เดี๋ยวเอาไปทำกับข้าวอันนี้หลุดมาแล้วนะ นี่ก็หลุด อ๋อ ยอดหัวใหญ่มากเลยทุกคนอุ้ยดูสิดึงสีม่วงมาด้วย
ดูสิวันนี้
อ่าดึงมาเลยลูกดึงมาเลยอุ้ยหัวใหญ่ โอ้ ดึงเลย อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยว เอาหัวใหญ่ๆใช่เลยลูกเอาเลยหัวใหญ่ดึงมาเลยดึงไหวไหม
อันนี้
สองมือเลยลูก
สอง สาม
<laughs> พอยัง เอาเอาอีกเหรอ นั่นแหละเอามาเอามาให้แม่อีกหัวนึงแล้ว มีแต่หัวใหญ่ทั้งนั้นเลยนะเนี่ยโอ้ยพอดีเลยหัวหอมหมดอีกแล้วเราก็
อาเราปอย
จะได้ทำกับข้าวกินพอแล้วลูกพอแล้วเยอะแล้ว
จะเอา
โอ้
ตัวใหญ่
ดึงไปดึงมาได้ประมาณนี้เลยนะทุกคน
โอ้ยอย่าไปอย่าไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หัวใหญ่มากเลย
เดี๋ยว
หัวใหญ่มากเลยนี่ของแม่หัวใหญ่
No, ลูซี่หัวใหญ่ ลูซี่หัวใหญ่
นี่ของแม่ก็หัวใหญ่
ลูซี่ก็หัวใหญ่
ลูซี่ของแม่ใหญ่กว่า
ของลูซี่หัวใหญ่
ของแม่ก็ใหญ่กว่า
ลูซี่ก็ใหญ่
ก็ใหญ่แม่ก็ใหญ่
ลูซี่ก็ใหญ่
แม่ก็ใหญ่นี่ไงแม่ก็ใหญ่แม่ก็ใหญ่ โอเค thank you very much อืมจุ๊บทีอืม thank you ดูสิใหญ่ไหมโอ้โหเม็ดใหญ่นะทุกคนดูที่นี่พริกทอดสเปน โอ้โหเก่งมากลูกเด็ดมาเลยเด็ดมาเลย เดี๋ยวเราใส่ตะกร้าเลยนะคะ
อ่ะ
นี่ไงตะกร้า ขอบคุณมาก
ตะกา ตะกา
อืม
ดูเซลตัวใหญ่
อืมเดี๋ยวเลยเอาเอาอันใหญ่ๆนะคะ
ของ
สวยมากเลยแล้วเขียวแบบกำลังอ่อนน่ากินแบบนี้ทอดอร่อยมากเลยนะทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เอามาเลยเอามาเลย ใช่ไหม ขอบคุณค่ะอุ้ยสวย
ครู
สวยจริงๆ สวยจริงๆ พรุ่งนี้ก็ได้ กินพริกทอดสเปน แม่ยังกินไม่หมดเลยนะ เอ้ยดูสิคะยังอยู่ในตะกร้าอยู่เลยเก็บมาวันก่อนโน้น อันนี้ไว้ก่อนนะหัวหอม แห้งอยู่ตรงนี้แล้วกัน แล้วดูลูกใหญ่สักขนาดนี้ ลูกเล็กๆเนี่ยเดี๋ยวเอาไปต้มกินดีกว่าค่ะ อุ้ย อร่อยไหมอ่ะ
อร่อย
เปรี้ยวไหม
ไม่เปรี้ยว
อืม
อันนึงเปรี้ยว
อือหือ
อันนึงเปรี้ยวสองเปรี้ยว สามเปรี้ยว
ลูซี่ขอไปเล่นที่บ้านเพื่อนค่ะ รถก็เดินไปส่งนะ กำลังเก็บถั่วอยู่นะ เอาไปขายเหมือนเช่นเดิมนะคะ ตอนนี้แบบว่ามันกำลังเยอะมากเลยอะ ให้ดูนะว่ามันจะเยอะสักขนาดไหนนะคะ อันนี้คือแบบ ออกมาใหม่นะ ต้องเก็บทุกสองวันเลยนะถั่ว
Buenos días, mamá.
เต็มตะกร้าเลย นี่แบบกำลังอ่อนๆเลยนะทุกคน <laughs>
¿Te asustaste? ¿Por qué?
ตัดหน่อไม้ฝรั่งนะมีอยู่นิดนึงนะคะ
Ayúdame aquí, Lucy, mira.
มะเขือเทศรอบนี้นะไม่ค่อยโอเคก็ต้องมาตัดไปก่อนค่ะ เอาไปตากแดดนะ เดี๋ยวคลิปนี้เราไปก่อนแล้วกันนะคะทุกคนขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ